นั่นอ่ะสวัสดีครับวันนี้ ซี อาร์ วี นะครับ Gen สาม อ่ะมาตรวจสอบระบบแอร์กับผมอาจารย์มิตรครับตอนนี้ไปอาจารย์ชัยวัฒน์มาแล้วทำ flushing เกียร์ทำ flushing เครื่องนี้รอนะครับเจ้าของรถยิ้มเจกมาจากไหนเนี่ย วงเวียนใหญ่
ผมมา ผมมาจากวงเวียนใหญ่
เห็นไหมนะ
ครับ
คนคนแถวหนำแดงไม่รู้จักเลย แต่คนแถววงเวียนใหญ่รู้จักพระรามสี่น้อยใจคนหนำแดง ชอบไปทำที่อื่นไม่เย็นแล้วค่อยมาให้ช่างมิตรทำครับตอนนี้กำลังวัดอุณหภูมิความเย็นนะครับ วัดด้วยเครื่องอินฟราเรดตอนนี้ก็อ่าดูนะครับ ความเย็นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัววัดอุณหภูมิข้างในห้องโดยสาร สามสิบห้า เอ่อวัดเวลา สี่โมงสามสิบเจ็ด วัดอุณหภูมิภายนอก อุณหภูมิแอร์ภายใน สามจุดสี่ น่าจะพอใจเจ้าของรถอยู่มั้งนี่ ไม่พอใจนี่โดนแน่วันนี้เขาบอก